มีคนมาลักบักม่วงค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ผู้ใดน้อนี่ ขโมย ขโมย <laughs> เอาบักม่วงที่มันบ่ได้ห่อค่ะ เอามาบ่ม ป๊าด ลูกบักใหญ่เลยนี่ โอ้โห จะเต็มตะกร้าเลย นึกว่าขโมยแหม พุ้นน่ะ เต็มตะกร้าเลยนี่ หน่วยบักใหญ่เลยค่ะ ลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้น เริ่มจะหมดแล้ว เริ่มสิหมดแล้วพี่น้องคะ นี่ ที่ห่อไว้นี่ ห่อไว้ยังบ่ทันได้เก็บ เดี๋ยวเอาแต่อันบ่ทันได้ห่อ อันนี้คือบักเขียบ บักน้อยนาค่ะ ห่อไว้เต็มเลย น้อยนาเยอะเลย โอ้ย ใบยี่หร่า งามแท้ ผักหวานที่เฮาปลูกไว้ขึ้นหรือยังนี่ ยังบ่เห็นพ่นขึ้นมาเลย อ๋อ ต้องเป็นเดือน นี่ห่อไว้นี่ อันห่อยังบ่เก็บ เก็บแต่อันบ่ห่อค่ะ เพราะว่ามันถืกฝนแล้วมันจะเป็นหนอนขึ้น ยังเหลือเยอะอยู่ กินได้เป็นเดือนล่ะเนาะ นี่ยังเหลือเยอะอยู่ค่ะ นี่เต็มเลย อันนี้ห่อไว้เต็มเลย นี่หยัง อุ้ย นี่ไง อันนี้สุกแล้วนี่ พี่ มาเอานี่ นี่ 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 มาอันนั้นเอา นี่ค่ะ มันสุกแล้วเนี่ย มาจับเอาเลย จังตัว นี่หน่วยนี่ แล้วก็หล่นละมั้งนี่ เออ
หล่นแล้ว
เสียงโทรศัพท์ ใส่ อุ้ย ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ โอเค ถ้าไม่มาจับดูก็ไม่รู้เด้นี่ เขาต้องจับเบิ่งเด้นี่ จับเบิ่งก่อน ยังบ่ทันสุก อันบ่ห่อต้องเอาไปบ่ม อันห่อเก็บไว้นี่ค่ะ ให้มันสุกคาต้นเลย ให้มันสุกคาต้นเลย ป๊าด ฝนตกลงมาค่ะพี่น้องค่ะ บักแข้ง บักเขือ บักหยัง งามคัก งาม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  อันนี้คือต้นอะไร บักแปบ พู้น หน้าหนาวมันจะสิเป็นหน่วย มีบักเขียบ โอ้ย อันนี้มะม่วงเบาค่ะ บ่มีคนอยากกินเบิ่ง ปล่อยให้มันสุกเล่น โอ้ย มันบ่อยากเนาะพี่น้องค่ะ บ่คือสมัยวัยรุ่นเด้ บักเขือบักหยังมันได้ฝน กำลังสิเป็นหน่วย อะโวคาโดก็งาม ถูกฝน โอ้ย มีแต่ต้นงามๆ เขียวชอุ่ม นั่นผักหวานบ้าน ยอดงามมาก อันนี้ก็ ป๊าด สิปล่อยให้มันสุกอยู่นี่ล่ะ บ่ต้องเก็บมัน เอาห้อยไว้ให้มันสวยงาม เก็บไปก็บ่มีคนกิน นี่ค่ะ ผักหวานบ้านค่ะ ผักหวานบ้าน พี่น้องขา ยอดงามงาม บักเขือยาว โอ้ บักนาวกะดก ผักอีหุ่ม มะรุมยักษ์ ลูกบักใหญ่ มะรุมยักษ์ ลูกบักใหญ่ โอ้โห หญ้าเริ่มฮกแล้ว อุ้ย อุ้ย บักเชอรี่ อันนี้ต้นมะหลอดเด้ค่ะพี่น้องค่ะ มะหลอด มะหลอด กินก่อน โอ้โห โอ้ย ส้ม มันจะลูกใหญ่ๆ ดอกอัญชัน อุ้ย อ่อนซ้อนเด้นี่ ต้นอะไรนะ ลูกท้อ ต้นนี้กะดกค่ะ ห้อยอยู่ เต็มต้นเลย นี่คือต้นอีบุก ต้นอีบุก ต้นอีบุก เต็มเลย อีบุก อีลอก นี่ ตุ๊กปุ๊กติ๊กปิ๊กกำลังขึ้นนี่ กำลังขึ้น อีบุก อุ้ย ป๊าด โอ้โห ขึ้นมาเต็มเลย ป๊าด มีผักก้านตรง อันนี้ฟักข้าว โอ้ย อีบุก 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 นี่ค่ะ ต้นบักใหญ่เลยพุ้นนะ ใหญ่แล้วก็สูง ตรูด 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 นี่ อีบุกใหญ่ค่ะ หน่อไม้ ตัดมันทิ้งแล้ว โอ้ย ต้นอีบุกต้นนี้ โอ้ย พุ้นนะ นี่ โอ้ย นี่ อ่อนๆ งามๆ เลย บ่ทันได้เคยแกงกินจักเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ มันกินได้อยู่แม่นบ่คะ นี่ อีบุกใหญ่ อีบุกใหญ่ มันจะขึ้นทุกปีหน้าฝนมากค่ะ โอ้ย พุ้นน่ะหลายจัง มีแต่สวนอีบุกตั๊วนี่ สวนอีบุกอีหลอก ป๊าด เจ้าคือมันแท้พ่อใหญ่
บ่มัน ว่าเมื่อย
เมื่อยแล้วติ
ขุดยากมันหิน
มันสิเป็นร่องอยู่ตรงล้อรถเนาะ เอาตรงกลางออก
จะต้องเป็นอีกติ๊ก ค่อยจะขุดได้
เบิ่งฝนตกมาก็สิเป็น ทางก็สิเป็นเละๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ โอ้ น้ำมันเลยมาหงอยู่ตรงนี้ อุ้ย ชึบ ถ้าเหนื่อยก็เซานะจ๊ะ <laughs> เฮ็ดได้สองสามบาทก็เมื่อยบัดนี้เฒ่าแล้ว
แฮงผู้เฒ่า
แฮงผู้เฒ่าเนาะ แข็งแรงก็ไม่มี ฮกๆ ค่ะ นี่เดี๋ยวมื้อแลงสิมาถางก่อนนี่ โอ้ย ตกมาดอยเดียวน้ำสิเคิ่งสระแล้ว ถั่วแห่เด้อค่ะ บักถั่วแห่มันแก่แล้ว เต็มต้นเลยบัดนี้ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาพุ้นนะ นี่บักเขียบดกดกค่ะ อุ้ย นี่ยังไม่ได้ห่อเลยนี่ โอ้ บักเขียบปีนี้มันคือมาดกแท้พุ้นนะ แต่ละต้นนี่ดกขนาดเลย ต้นละ 20-30 ลูก โอ้ ยังห่อไม่หมด เดี๋ยวต้องสั่งถุงมาเพิ่มแล้วนี่ เต็มเลย พุ้น กำลังเป็นดอกก็มี โอ้ย เยอะเลย บักเขียบ บักเขียบ นี่บักเขียบค่ะ นี่แฮงดกค่ะ ดกมาก ต้นนี้ป๊าด ยังไม่ได้ห่อก็ครึ่งหนึ่ง ห่อไปแล้วก็ครึ่งหนึ่ง